าไม้ที่ร่มสมบูรณ์ต้นไม้ที่เขียวงามอากาศที่เย็นสดชื่นความสวยงามที่เราเห็นในปัจจุบันแต่ว่าในอดีตเป็นบ่อนสูโหบที่โหดที่สุดและสถานที่นั้นก็คือภูกูดจอมเล็กวิลสนคนเสียงขวังน้อยเริ่มเดินทางออกจากตัวเมืองพูลสวรรค์มุ่งหน้าไปหาเมืองภูกูดซึ่งสถานที่ตั้งของภูกรูดจอมเล็กแม่นยู่เมืองภูกูดห่างจากตัวเมืองพูลสวรรค์ไปทางทิศตะวินโตกซเ่ิงระยะทางในการเดินทางประมาณ37กิโลเมตรในระหว่างที่เดินทางก็จะ ะเห็นวิวงามๆยี่สองป่าทางแบบนี้เลยหลังจากเดินทางเข้าสู่เขตภูกูดก็จะเห็นสร้างรถตั้งพี่ที่76ที่จอดไว้เป็นสร้างยู่ข้างทาง้าว่าได้มาแล้วต้องได้มาจอดเซ็กอินอย่จุดนี้จังฮอดภูเกเด้อทุกคนและที่สําคัญเลยก้อนที่จะขึ้นภูกูดจอมเหล็กก็ต้องได้มาจอดซื้อน้ําหรือว่าซื้อเครื่องอะไรทาําไมตั้งๆเพราะว่าอยุดถึงชิบูมีฮานค้าเขาได้ซื้อเลยตอนนี้น้อยกระไดมาฮอดป้ายทางขึ้นของภูเกูดจอมเหล็กแล้ว เึ้งรนยะทางจากจุดนี้ขึ้นไปหาภูดจอบเล็กไซช์เวลา7กิโลเมตรความสวยงามความอุดมสมบูรณ์แม่น้ำที่ไหลเย็นป่าไม้ที่เขียวงามอ้อมข้าง2ทางก้อนที่ว่าจะขึ้นไปเขาก็ต้องได้มาซื้อปีซึ่งปีหนึ่งก็คือ5,000ันกีบต่อบุคคล ราคา5,000กีบแม่นเฉพาะคนลาวบอแม่นเฉพาะคนลาวคนตั้งก็จะเหตุเด คนตั้งประเทศก็คือผู้นึ่งสิบพันกีบคนลาวคือผู้นึ่งห้าพันกีบหลังจากที่ว่าซื้อปีแล้วแล้วบานนี้เขาก็เริ่มเดินทางขึ้นไปภู้กู้จอมเล็กาำรับระยะทางที่ขึ้นไปภู้กู้จอมเล็กก็จะเป็นทางสูงสั้นเลยแม้พื่ที่ขับรถโบกเก่งตรงได้ส่ะคนที่ขับรถเก่งนะมาขับแทนเพราะว่าความปลอดภัยต้องมาที่นึ่งถ้าว่าเขาพลาดไปบ้าทเดียวก็คือเป็นอุบัติเหตุไปได้เลยได้ยินเสียงนกฮ้องเสียงใบไม้เสียงสัตว์ฮ้องแบบนี้แหละธรรมชาติที่น้อยต้องการ เช่งธรรมศาสตร์ก็มีด้านดีและก็ด้านเสียถ้าถามหาด้านเสียก็คืออย่างที่เห็นเลยท้ายคลิปเฮาเบิร์นี่เลยเมื่อกี้ที่ขึ้นมานะภูแบบบักซันๆันคันเผลอแบบยังบบมีมือเซียนในการขับรถก็คือบนแนะนำมอขึ้นมาเพราะภูมันซันแห่งได้ขึ้นมาแล้วนะ้อยิพามาเบิ้งบรรยากาศอ้อมอ้อมหอบของอันนี้จีฮ้องว่าเป็นยังบ่ฮ้องว่าจอมแต่จีฮ้องว่าตีนภูกรบโบแมนเพราะว่า อาจจะอยู่ครึ่ง,รงกลางแล้วเาก็จะไม่เห็นป้ายเยอะๆแบบนี้เลยอันนี้ป้ายก็ชิบงบอกถึงช่วงสมัยสงคารามก็คือเป็นแกะสลักเป็นหูปปั้นมีคนมีปืนมีนมน,นที่ทิ่มระเบิดจิพาเราเบ่งจุดนี้ก็คือเป็นถ้ำผู้นํากําลังจัดการวางแผนเพื่อต่อสู้แล้วก็มีการสิ้นตัวเป็นหู่แกะสลักอันนี้เป็นถ้ำนะทุกคน ก็คือกำลังวางแผนจะเปต่อสู้กับศัตรูแกสลักได้คือหลายได้งามแหงพอแต่ว่าย่างขึ้นมาก็มาเจอกับขุมบ่มซึ่งในแต่ละจุดแต่ละจุดเพื่อนจะเขียนบอกว่าตัวนี้เป็นขุมบ่มซึ่งแบบแสดงเห็นถึงความโหดห้ายป่าเถื่อนในสวงสงครามเลยเพราะว่าขุมบ่มแต่ละจุดแต่ละจุดก็คือมีหลายแหง น้อยที่เฮอเบิรงว่าขุ่มระเบิดนี่นะมันบดได้ห้างเดียวไกลเลยเดห้างประมาณเมตรหเมตรตัวนี้เป็นจุดที่สองที่น้อยขึ้นมาแล้วนับเบิรงจุดนี้จุดนี้เป็นจุดที่สย้อนกลับไปก้อนปีหนึ่งพัก้าร้อยิบี่นะมีความสูงก้อนหน้าน้ำทะเลหนึ 1, ่ี่ร้อเมตรตั้งเางาเยียดไปตามลำแม่น้ำางืมมีเนื้อที่700ดร้เฮกตาร์ มีป้าไม้ปกหุ้มย่างแน่นหนาและกระดมสมบูรณ์ไปด้วยชีวะนานาพันธ์ในช่วงสงครามแต่ปี1 9 6่หั้า่ปี1 9 6่ตลอดระยะเวลาเกือบ2 0 0พมือหรือเป็นเวลา5ปีที่ศัตรูได้เข้ามาหุกหานและต้องการที่จะยึดเอาดินแดนของแขวงเชียงขวงโดยเฉพาะกระแมนสถานที่แห่งนี้ก็คือภูกูดเพราะภูกูดก็เปียบเสมือนเป็นประตูสู้ท่งไห,หินเพราะว่าถ้ามือเลิมือเนื่องนะถ้าศัตรูยืดได้ภูกูดก็จะสามารถตีทับเข้าไปหาท่งไหหินได้ และสิ่งนี้แหละที่เฮ็ดให้มีการต่อสู้กันย่างดุเดือดเลยในช่วงสมัยนั้นโดยมีการทิมระเบิดแล้วก็ทิมลูกบอมทางกลางเวนแล้วก็กลางคืนต่อสู้กันอย่างดุเดือดจนเนเฮอจองพ้กูดนี่นะยุบลงเจ็ดแม่แปลว่าสุดท้ายท้ายสุดแล้วเนเธอร์สัตว์ตัวนาะปลาไสเขอกับกองพันที่1 3ฝ่ายประเทศลาวและห้องหอยที่หลงเหลือเขามนุษย์เขาเห็นในปัจจุบันตั้งแต่น้นองย่างขึ้นมาที่สังเกตเลยก็คือขุมลูกบอมเชิง <c oughs> สถานที่แห่งนี้ในปัจจุบันจีเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ของแขวงงเสียขา ที่มีชื่อว่าภูกูดจอมเหล็กวิลสนได้ขึ้นมาหอดจอมภูกูดแล้วก็จะเห็นวิวงามๆสุดลูกหูลูกตาไปเลยเป็นน่สถานที่หนึ่งที่น้อยอยากแนะนำให้ได้ขึ้นมาสุดๆถ้าได้มาย่ำยามเสียงขวางแล้วต้องได้ขึ้นมาจอมภูกูดจอมเหล็กได้ขึ้นมาภูกูดจอมเหล็กแล้วน้อยมีเรื่องเล่าของภูกูดจอมเหล็กมาเล่าให้ทุกคนฟังอันนี้เป็นเรื่องเล่าที่ว่าผู้เฒ่าผูแก่พากเดียวเล่าแล้วก็ซืบต่อเดียวมารุ่นสู่รุ่น แต่ก้อนนะภูกู้จมเหล็กบดได้มีชื่อว่าผูกู้จมเหล็กแต่ว่ามีชื่อว่าภูดอยกลางเมืองในปี1,353 เพราะว่าทิศตะเวนตกติดกับเมืองสุยส่วนทิศตะเวนออกติดกับเมืองถึงมีพญาและก็มาเหสีมีลูกนำเดียวทั้งหมด3คนมีลูกสาวสองและก็ลูกชายหนึ่งได้มาตั้งที่ฐานยู่คอบเขตผูดอยกลางเมืองนี่แหละแล้วก็ใช้สถานที่แห่งนี้เป็นบ่อเลี้ยงสัตว์วัวจิแม่นเลี้ยงกระทิงเข่าแดงเลี้ยงกวางเข่าเกาอยอดเลี้ยงหมูรองคําแต่ว่ายู่มาเมื่อหนึ่งมีหมอพานผู้หนึ่งซื้อเท้ากุเดินทางมาแต่บ้านลาดบัวก,กุแหละได้มาลักลอบล่ากระทิงขอบของเขาพญาเห็นพญาฮู้ก็คือ คือเครียดแค้นแหงแล้วก็สั่งเฮืินเสนาอามาตของพญ,ญานะ่ะไปสังหารแล้วนําเอาศพมานะ่ะไปฝังไว้ยุผูดอยกลางเมืองนับแต่นั้นมาฮะแหละจึงได้เปลี่ยนชื่อผูดอยกลางเมืองมาเป็นผูกู้จนมาฮอดปัจจุบันนี้